รับซื้อหมด อยู่ด้านนะครับอยู่ด้านกลางๆนะครับทางไอ้แทงน้ำประปานะครับ
เดี๋ยวคุยกับผู้จัดหน่อยครับ ที่ว่าที่ว่าเต็มเต็มเต็มกระบะนี่กระบะอยู่ไปยังฮะ
ยังพี่ยังยังเลย
ยังจอดอยู่ใช่ไหม
พี่พี่ไปดูเลย
โอเคขอบคุณมากครับท่าน
ของพี่นกพญาไฟนะครับเต็มรถแล้วนะครับ
ผมจะขอเปลี่ยนบรรยากาศนอกจาก
เต็มรถแล้ว
จะให้ดูที่เรือนะครับพี่น้อง
เหลือตอนนี้เหลือของพี่อุ๊ดนะครับพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดรับซื้ออยู่ฝั่ง
ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ กับ
ช่วงกลางบ่อนะครับแถวทางไอ้
ที่เราจะเดินผ่านนะฮะจะเดินผ่านจะเดินผ่านชาวบ้านครับพี่น้อง
แทงน้ำประปานะครับแทงน้ำประปาใครที่จะขายปลาบึกนะครับ
นี่ฮะนี่เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้ว
ใครที่อยากขายนะครับ มาคุยกับพี่อุ๊ดนะครับ
นี่ครับบอกว่าเต็ม คันรถเต็มจริงๆครับพี่น้องเต็มจริงๆ
ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเซียนแห
โอ้โหดูกันครับพี่น้อง ปาติโถปัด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 แหม ขอสอบถามนะเจ้าของรถคันนี้ครับกี่กี่ตัวครับ
ไม่รู้คือกัน
รางวัลปลาแปลกเราจ่าย
จำ
ซื้อหมดไปห้าหมื่นนะไม่รู้ว่ากี่ตัว
หมดหรือยัง
ห้าห้าหมื่นกว่าหรือห้าหมื่นพอดี
ห้าหมื่นกว่ากว่า
รถคันนี้นะฮะ
ได้ได้
แม่ค้าแม่ค้ามาจากไหนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นนไทยนนไทยทีมงานพญาไฟ
โนนไทยนะครับ ทีมงานพญาไฟนะรับซื้อนะครับท่านบอกว่าซื้อ บริเวณนี้นะครับ
โอ้ย
<laughs> ปลาบึกนี่นะครับผมบริเวณนี้
วางแหหิวข้าวที่นี่มันจกข้าวเหนียวดูทำไมไม่
หลังรถกระบะเนี่ยฮะใช้เงินห้าหมื่นกว่าบาทแล้วครับพี่น้อง
ทำไมข้าวเหนียวมันไม่สามัคคีกันล่ะ
โอ้ สุดอลังการงานสร้างครับพี่น้องเดี๋ยวหามุมไม่ต้องไม่ต้องย้อนแสงครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวไม่สามัคคีกันเลยอยู่เม็ดไข่เม็ดมันเลยนี่
ใหม่ๆเลยครับใหม่ๆสดๆ ปื๊ดอ่าเราก็จะมามุมนี้กันอีกครับพี่น้อง
มามาพี่น้องแจกแจกนะครับอยากแจกอยากแจก
แจกเอา
รางวัลปลาแปลกนะครับ
แจกแจกรางวัลปลาแปลกมามามุมนี้กันบ้างพี่น้อง
รางวัลละหนึ่งร้อยบาท
รางวัลปลาแปลกครับท่านผู้จัดวันนี้
เดี๋ยวเราจะแจ้ง นะครับ
ผู้จัดแจกแจก
มาปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ใกล้ๆหน่อยมาใครได้ปลาตะเพียนมาเลยหนึ่งร้อยบาท มา
ร่วมกิจกรรมกับผู้จัดหน่อยครับเร็วๆนะครับมา
เร็วใครเร็วใครได้ หนึ่งร้อยเอาเอา
ปะปูปะปูตายไปแล้วดิรางวัลเอาไปกินแล้ว
เอา ใครเร็วใครได้นะครับตะเพียนตะเพียนหนึ่งร้อยบาท โอ้
ตะเพียนหนึ่งร้อยบาทครับ
โอ้ทางนี้ ทางนี้ได้ก่อนครับ
ใกล้เลยครับผม้
โอ
ชักปืนไว ชักปืนไวกว่าเขา
เอาครับรับรางวัลครับหนึ่งร้อยบาทครับ
เอามอง รบกวนมองกล้องนะครับผู้จัดครับผู้จัดผู้จัดครับผู้จัดครับมองกล้องหน่อยครับ ครับขอบคุณครับรางวัลปลาแปลกหนึ่งร้อยบาทครับผม
อ่า ไม่ไม่เราเราไม่เน้นใหญ่ครับ เอาปรากฏครับปรากฏปรากฏปรากฏหนึ่งร้อยเอา
ปรากฏอีกอ่าใกล้ๆกันเลยครับพี่น้องปรากฏหนึ่งร้อย
เอา
ครับ
โอ้ยสติ๊กอยู่นี่
นี่เลยครับพี่น้องครับ
อ้าว
ครับร่วมกิจกรรมครับมองกัล้องนะครับมองกล้องหน่อยขอบคุณครับ
คร บ ครับผม เหลืออีกสองร้อยครับเหลืออีกสองร้อยปลาอะไรดีปลาดุกมา ปลาดุก โอ้มา
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเร็ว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 
ปลาดุกปลาดุก
เร็ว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 
ไม่เราเราเราจะระบุปลาครับ มาปลาดุกครับปลาดุกหนึ่งร้อยบาท มารีบมาแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาก่อนนะครับ อ้าวมามามาพี่ไม่ต้องเอาปลามาพี่พี่
โอเค
พี่ไม่ต้องเอาปลามามาเอามารับเลย
ครับ เฮ้ย ปรากฏ
โอ้ แต่งตัวแล้ว
อะไรแล้ว
จบจบแล้วครับจบที่แพแล้วจบที่แพแล้วครับ
ทำ
เขาได้แล้วครับ
ทำ ทำไมไม่เอาปลาโคยลามอ่ะ
มามาครับมามามา
เออนั่นปลาโคยลาม
ตายแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นสีเอียวอีก
รางวัลปลาแปลกครับ
เดี๋ยวขายปลาโคยลามมันจะเป็นสีเอียวอีกไม่ไหว
ครับพี่ครับผมขอบคุณครับ
มองกล้องหนะครับร่วมกิจกรรมผู้จัดหน่อยอยู่บ้านอะไรครับ ครับยินดีกับท่านด้วยครับผม
บูระวีครับ มา
ขอบคุณครับ
ปลาที่เขาเรียกร้องได้อย่างอย่างมากเลยครับช็อกเกอร์หนึ่งร้อยบาท เอา
ช็อกเกอร์
เอาโอ้
อ้าวมองกล้องนะครับมองกล้องนะพ่ออยู่บ้านอะไรครับพ่ออยู่บ้านอะไร
เอาถ่ายรูปด้วย มาพอดีเลย
บ้านอะไรครับบ้านอะไร บ้านอะไรครับพ่อบ้านอะไร
เป็นมาพอดีเลย
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
หมดแล้วนะครับรางวัลปลาแปลกนะครับ
เอา
เหลือแต่
เป็นไร
จาระเม็ดใหญ่แล้วก็ปลาในใหญ่แล้วก็ยี่สุกใหญ่
อยู่อยู่เขาอยู่นี่พอดีอ่ะ
ประมาณ เราจะตัดอยู่ที่ห้าโมงเช้านะครับเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับ ประมาณปลาจาระเม็ดใหญ่ ปลาในใหญ่แล้วก็ยี่สุกใหญ่นะครับเหลืออีกสามสิบกว่านาทีนะครับพี่น้องเสียงแห วันนี้ทางเรา ทีมงานพี่แจงกันเทพและกับพี่เชษนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องเซียนแห และก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและก็ หลวงตานะครับ